เอ้ย โอ้โห ข้างหลัง ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Badlanders นะ เกม Badlanders เนี่ยเราสามารถที่จะแต่งปืนได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปแต่งปืนแล้วก็ไปไล่ยิงคนกันดีกว่านะ ของผมเพิ่งโดน loot ไปนะครับ ลงไปเล่นมาแล้วก็ตายนะ โดนขโมยไปหมดเลยนะครับ ตัวประกันเนี่ยก็ไม่คืนอะไรสักอย่างเลยนะ ซื้อปืน AK มานะ ไปครับ ไปแต่งปืนกัน แต่งได้ทุกอย่างเลยนะครับ AK นี่ใส่สโคปคูณ 8 ก็ได้นะ แต่ผมว่าน่าจะคุมปืนไม่อยู่นะครับ เราใส่แค่ red dot ก็พอ ตัวของแต่งในประมูลเนี่ย ผมแนะนำให้ซื้อไม่ต้องแพงมากนะครับ เราเน้นไปยิงคนอื่นตายนะครับ แล้วก็ขโมยของเขานะ ตัวแม็กเพิ่มความจุของเกมนี้นะครับ เราสามารถใส่ได้ถึง 50 นัดเลยนะ ยิงทีนี่มันมือมากเลยนะครับ พานท้ายก็เอาแบบแม่นยำก็พอนะครับ ไม่ต้องแพงมาก ตัวปลายปืนเนี่ย หนีไม่พ้นเก็บเสียงนะครับ ใส่เก็บเสียงก็นิ่งเหมือนกันนะ พร้อมแล้ว เราไปลุยกันดีกว่าครับ ลืมบอกไปครับ เราสามารถอัปเกรดชุดเกราะหมวก รองเท้ากระเป๋าได้นะครับ เข้ามาที่เวิร์กช็อปนะ ตัววัตถุดิบเนี่ย เราสามารถหาได้จากในเกมนะครับ หรือจะมาซื้อในประมูลก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าใครขี้เกียจเนี่ย มีครบเลยนะครับ ลองกดเริ่มทำเลยนะครับ พอกดแล้วเนี่ยเราต้องรอนะ ประมาณ 30 นาทีนะครับ ถ้าเกิดว่าใครรอไม่ได้เนี่ย ก็สามารถเร่งความเร็วได้นะครับ โอเคครับ ของพร้อมแล้ว เราไปเล่นกันดีกว่านะ เล่นในโหมดโปรนะครับ ของจะได้แพงกว่านะ แต่ก็เสี่ยงหน่อยนะครับ ต้องคอยระวังนะ เราเล่นแบบ play safe หน่อยนะครับ พยายามหา loot ของจากคนนะ ผมจะไม่เน้นหาของจากกล่องนะครับ ถ้าได้ของที่โอเคแล้วเนี่ย ก็รีบหนีออกเลยนะ เราจะพยายามอยู่รอบนอกนะ รอคนเข้าไปฟาร์มของในเมืองแล้วค่อยดักปล้นเขานะครับ เฮ้ย คนข้างหน้าเราครับ เปิดมาเจอเลยนะ อย่าเพิ่งยิงนะครับ รอระยะที่เรามั่นใจว่ายิงเขาแล้วตายนะ ไม่ต้องรีบเปิดจุดนะครับ นี่ไง ผมว่าเข้าไปใกล้อีกหน่อยดีกว่านะครับ มันไกลเกินไปอ่ะ เฮ้ย เกือบไปนะครับ สงสัยเขาเห็นผมแน่เลย คนนี้ไม่ค่อยรวยนะ แต่ว่าเราเก็บจากตรงนี้ ไม่ต้องไปเสียเวลาหาของนะครับ อยู่รอบนอกเหมือนเดิมนะ เฮ้ย เสียงเท้าข้างหน้าเรา มาละ โอเคครับ เก็บของแล้วก็รีบไปดีกว่านะ ใช้ได้นะครับ เกาะ4หมวก4นะ เสียงปืนทางขวาแล้วนะครับ เฮ้ย ข้างหน้าเรา เหมือนมีคนโดดลงมานะ ตรงตึกนะครับ เราอ้อมไปทางซ้ายนะ เราวิ่งเข้าไปหาเขาเนี่ย ใช้เนินเป็นที่กำบังนะครับ ต้นไม้หรือว่าก้อนหินก็ได้นะ อย่าวิ่งโล่งๆนะครับ ผมกลัวว่าเขาจะอยู่หลังเนินนี้นะ ไปไหนละ เฮ้ย นี่ไง โอเค ตายเลย คนนี้ไม่ค่อยรวยนะครับ มีแต่พวกวัตถุดิบนะ เฮ้ย ประตูเปิดละ ของแน่นพอสมควรแล้วนะครับ เราหนีดีกว่านะ ตอนหนีก็น่ากลัวนะครับ มันต้องรอ 14 วิเลยนะ เฮ้ย เหมือนผมเห็นคนข้างหน้าเรานะครับ ไม่ยิงละ หนีดีกว่า กลัวโดนลุดของนะครับ เราไม่ต้องเน้นยิงเยอะนะครับ เน้นของนะ พวกชุดเกราะหรือว่าหมวกเนี่ย เราสามารถไปขายในประมูลได้นะครับ มันได้ราคามากกว่านะ ต่อไปเราเล่นในอาคารดูบ้างนะครับ แผนที่Red Beach Foundation นะ เป็นโหมด FPP นะครับ บังคับเล่น2คนนะ ไหนเพื่อนเรา นี่ไง ภาษาจีนมาเลยนะครับ ถือปืนมาด้วย ไป เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด ปืนลั่นปะเนี่ย ไปดิเพื่อนนำเร็ว แน่ ไม่ยอมนำนะครับ ผมจะให้เพื่อนโดนยิงก่อนนะ เอ้ย เพื่อนนำละ โดนเพื่อนไล่มานะครับ ให้มาเดินคนเดียวนะ เฮ้ย เสียงปืนข้างหน้าเรา ผมยังไม่ค่อยชินกับเสียงเท้านะครับ เลยยังหาตำแหน่งไม่ค่อยแม่นนะ แอบดูไม่ได้ด้วยอ่ะ เป็น FPP นะครับ เสียงปืนใกล้เลยนะ ค่อยๆแอบดูนะครับ มีเสียงเท้านะ ไม่เห็นน่ะ เอ้ย โอ้โห ข้างหลัง เกือบไปนะครับ เสียงปืนทางซ้ายครับ อยู่ชั้นไหนอ่ะ ฟังไม่ออกนะครับ เฮ้ย นี่ไง เพื่อนเรายิงนะครับ อยู่ด้านล่างนะ เรามาช่วยแล้วเพื่อน แข็งใจไว้ เอาเรียบร้อย เพื่อนเราเก็บหมดเลยนะครับ ไม่เป็นไร เราช่วยเก็บของได้นะ เฮ้ย ซ้าย โอ้โห เกือบไปนะครับ เพื่อนเราไปไหนละ เอ้า ปวดท้องก็ไม่บอก ผมว่าเราหนีดีกว่านะครับ ของแน่นมากเลยนะ โดนขโมยไปเนี่ย เสียดายมากเลยนะครับ ไปครับ ประตูทางออกเปิดแล้วนะครับ อยู่ชั้น3หน้าลิฟต์นะ ด่านนี้ประตูชอบเปิดตรงหน้าลิฟต์นะครับ เฮ้ย มีคนด้านหน้าเราครับ โอเค ตายเลยนะครับ สงสัยเขาจะหนีเหมือนกันนะ ตัวเกม Badlanders เนี่ย มีให้ดาวน์โหลดในเวอร์ชัน PC แล้วก็ Desktop แล้วนะครับ เปิดให้ลองเล่นกันได้แล้วนะ เพื่อนๆ คนไหนที่ไม่ถนัดเล่นในมือถือเนี่ย ก็สามารถเล่นในคอมได้นะครับ ลองไปดาวน์โหลดกันดูนะ แล้วก็ตอนนี้ผมเปิด support ให้แล้วนะครับ ใครที่ไม่เห็นในมือถือเนี่ย กดตรงชื่อคลิปนะครับ มันก็จะเด้งเข้าไปที่หน้าช่องอธิบายนะ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้วนะครับ ส่วนใครที่เปิดในคอมเนี่ย ก็จะมีปุ่ม support ขึ้นมาเลยนะครับ ยังไงก็ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ